สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลล์แนนในซื้อมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง ครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูนะครับผม รถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันครับเป็นยันม้า อี เอฟ สี่ ห้า สาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็น ที แอล เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับตัวนี้ดันดินหน้าชุดใหม่ทั้งชุดนะครับผม และมีผานทวนให้ครับ หนึ่งชิ้นครับ ดูครับสภาพสวยๆครับเครื่องดีเกียร์ดีครับผม ไม่หอนไม่เคครับ ด้านหลังครับสวยๆหนึ่งครั้งแน่นๆครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับผม เสียงเครื่องเดินเบาเงียบดีครับไม่เคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมกำลังมองหายันม้า อี เอฟ สี่ ห้า สาม ที ที แอล เอ็กซ์ นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม รถคันนี้มาในราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมพูดคุยต่อรองราคาได้ครับเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้แล้วครับผมอ่ะ ช่างขับไปครับ เครื่องดีระบบไฮดรอลิกดีครับ เครื่องนิ่มๆ นิ่มเลยครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหายันม้าสี่สิบห้าแรง ที แอล เอ็กซ์ นะครับผม ร้าน เอ็กซ์เตอร์มีให้ลูกค้าครับ คุณตลบกันเลยทีเดียวแรงมากครับรถ ย้ำอีกครั้งครับผม รถคันนี้มาในราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ อ่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสอง ด้วยนะครับผมมี <coughs> รถไถรุ่นใหม่ๆจะนำเสนอครับผม ขอขอบคุณครับ